ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้มานะครับในเรื่องของการจำลองการเลือกตั้งว่านายกมาจากคนกลาง หรือนายกมาจากเลือกตั้งนะครับซึ่งด้านหลังนี้นะครับเราก็จะมีนะครับกิจกรรมนะครับของการจำลองการเลือกตั้ง ซึ่งเสมือนจริงนะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่านะครับกลุ่มคนนะครับของชาวนนท์กลุ่มคนนะครับของชาวเที่ยงตรงนะครับจะมีการโหวตกันนะครับแล้วก็ประชากรนะครับที่เข้ามาที่นี่จะมีนะครับความคิดความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของมติจำลองในเที่ยวนี้สักครู่เดียวครับกับผม
เป็นครับ
วันนี้เรามาที่งานของการจำลองเลือกตั้งนะครับกลุ่มเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะ จริงๆ กลุ่มเที่ยงตรงของเรานะคะก็เกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่มีอุดมการณ์คล้ายกันนะคะ เจอกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กเจอกันในกิจกรรมกลุ่มต่างๆ แล้วก็คิดว่ามีความคิดเห็นเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เลยมารวมจัดกิจกรรมที่
ค่ะ ก็วันนี้นะคะขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณท่าน้ำนนท์แห่งนี้นะคะ
เชิงสร้างสรรค์ทางการเมืองแล้วก็ช่วยหาทางออกทางการเมืองนะคะ
เข้ามาลงประชามติในการเลือกตั้งได้นะคะท่านจะเลือกตั้งนายก
นะครับวันนี้เป็นการจำลองการเลือกตั้งว่านายกมาจากคนกลางนะครับแล้วก็หรือว่านายกมาจากการเลือกตั้ง
คนกลาง ก็คือเบอร์หนึ่ง
คาดหวังอะไรจากการจำลองในเที่ยวนี้บ้างครับ
ท่าน ต้องการเลือกนายกที่มาจากการเลือกตั้ง
คือเราต้องการเสียงของประชาชนส่วนใหญ่นะคะ
ก็คือเบอร์สอง นะคะแต่ดิฉันคิดว่านะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
ดังนั้นเราก็คิดว่าการประชามติเป็นอีกทางออกทางหนึ่งที่เป็นวิธีการที่
ก็ต้องการที่จะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะ
จะ ทราบได้ว่าประชามติของคนในส่วนของจังหวัดอื่น
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะคะคนไทยมีสิทธิ์เท่ากัน
ๆหรือในประเทศไทยเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ
ส่วนใหญ่เขาต้องการที่จะ
ท่านต้องการนายกที่มาจากการเลือกตั้งคือท่านเลือก
เลือกนายกคนกลางหรือนายกที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
ครับนะครับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่มอบให้กับประชาชนทุกคนนะครับว่านะครับมาแสดงความคิดเห็น
เอง ท่านก็กาเบอร์สอง ท่านต้องการนายกคนกลางซึ่งให้คนอื่นเลือกให้ท่าน
นะครับว่านะครับเราต้องการใครนะครับซึ่งจะมาบริหารประเทศของเรา
ท่านก็กาเบอร์หนึ่งนะคะ ท่านเลือกเอานะคะท่านจะกาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะคะ
นะครับจากนายกคนกลางนะครับหรือว่านะครับจากนายกของการเลือกตั้งนะครับอยากจะฝากอะไรนะครับทิ้งท้ายให้กับประชาชนนะครับผู้มาออกเสียงเลือกตั้งแล้วก็ท่านประชาชนผู้อยู่ชมอยู่ทางบ้านวันนี้บ้างครับ
สิทธิของประชาชนทุกคนนะครับ ที่ขึ้นมาจากท่าเรือนะครับ ใครมีความคิดเห็นดีๆนะครับมองเห็นเอ๊ะนี่มันทำอะไรกัน
คือจากได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็ภาพด้านหลังนี้นะคะก็
ก็ลองดูดื่นดูว่า
ครับ
จะเห็นว่าเป็นประชาชนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เขาก็อยากออกสิทธิ์ออกเสียงนะ
เรา ทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้างหรือยัง นะครับเราก็หันมองดูแล้วเราก็พอมี
ครับ
คะของตัวเองว่าเขาอยากที่จะ
เวลาก็เชิญเลยครับต่อคิวเข้าไปเลือกตั้ง
เลือกนายกคนกลาง หรือนายกที่มาจากเลือกตั้ง
ชอบแบบไหนเลือก
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเองอยากแสดงออกของการ
แบบนั้นนะครับเราไม่ห้ามกัน
ครับ
นะครับสิทธิประชาชนทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ
ที่เขาได้มีสิทธิ์มีเสียงที่เป็นที่ทำในระบอบของประชาธิปไตยและอยู่ภายใต้ของรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอย้ำนะคะนายกที่มาจากการเลือกตั้งของเราเองนะคะ
ถูกต้องนะครับเราทุกคนนะครับมีสิทธิ์มีเสียงนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการบริหารในระบบของ
ก็คือนะคะเบอร์สอง
ค่ะ
ประชาธิปไตยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบนแล้วก็ทีมงานนะครับเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะครับทำกิจกรรมดีๆเพื่อประชาชนทุกคนนะครับหวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะมีขึ้นมาบ่อยๆ
นายกคนกลางซึ่งคนอื่นเลือกให้คือเบอร์หนึ่ง ท่านต้องการเลือกเองหรือท่านต้องการให้คนอื่นเลือกให้
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กาตามที่ท่านคิด